สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูชื่อคุณครูสุธินี ศรีชนนะคะ อยู่กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีนะคะ ในวันนี้นะคะสำหรับคาบที่ สิบเจ็ด ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการปฏิบัติงานช่างนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สิบสาม หัวข้อนะคะ ก็คือในเรื่องของความหมายของความปลอดภัยในการปฏิบัติงานช่างนะคะ เครื่องมือค่ะ และอุปกรณ์ของความปลอดภัย สีและสัญลักษณ์ของความปลอดภัย การเสริมสร้างความปลอดภัยในการทำงานช่าง การจัดกิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยในการทำงานนะคะ หลักความปลอดภัยในการปฏิบัติงานก่อสร้าง ประโยชน์และโทษของไฟฟ้านะคะ อันตรายของไฟฟ้าต่อร่างกายมนุษย์นะคะ การช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ ในกรณีที่ถูกไฟฟ้าดูดค่ะ หลักความปลอดภัยเกี่ยวกับการปฏิบัติงานไฟฟ้านะคะ ผลกระทบค่ะที่เกิดขึ้นจากความไม่ปลอดภัยในการทำงาน ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำงานที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็การปฐมพยาบาลค่ะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับความปลอดภัยในการทำงานช่าง การทำงานช่างนะคะ ด้วยศักยภาพการทำงานที่ปลอดภัย จากเหตุอันจะทำให้เกิดอันตราย จากเทคโนโลยีเครื่องจักร เครื่องมือ มลพิษ ซึ่งจะส่งผลนะคะให้เกิดความเสียหาย ดังนั้นนะคะ การใช้เครื่องมืออย่างถูกวิธี จึงเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัตินะคะ รวมถึงการไม่เกิดอันตรายนะคะ อันเนื่องมาจากการทำงานค่ะ
สำหรับเครื่องมืออุปกรณ์ความปลอดภัยสำหรับแต่ละช่างนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกัน ซึ่งบางช่างนะคะจะต้องใช้เครื่องมือที่มีอุปกรณ์ความปลอดภัยที่สูงที่สุด หรือตลอดเวลาในการปฏิบัติงาน บางช่างก็จำเป็นจะต้องสวมป้องกันเฉพาะเพียงบางครั้งเท่านั้นค่ะ
ก็จะมีอยู่ด้วยกันตามประเภทของการปฏิบัติงานช่างนะคะ ก็จะมีหมวกนิรภัย การป้องกันจากสายตานะคะ อุปกรณ์ป้องกันเท้าค่ะ อุปกรณ์ป้องกันมือ เข็มขัดนิรภัย อุปกรณ์ป้องกันหู กระบังหน้านะคะ แล้วก็จะมีหน้ากากกรองค่ะ เรามาดูทีละประเภทนะคะ สำหรับอย่างแรกนะคะ หมวกนิรภัยค่ะ คุณครูก็จะนำภาพของลักษณะหมวกที่เป็นคล้ายๆหมวกแก๊ปนะคะก็จะเป็นลักษณะการใช้งานของช่างนะคะสำหรับการที่เขาจะเอาไว้กันกระแทกจากด้านบนนะคะ จะเป็นลักษณะที่เป็นหมวกแก๊ป แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของหมวกที่มีปีกโดยรอบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการป้องกันอุบัติเหตุหรือป้องกันภัยจากด้านบนนะคะ แล้วบริเวณขอบรอบนอกอะค่ะ ก็จะเป็นการป้องกันภัยจากด้านข้างค่ะ มาถึงในเรื่องของแว่นตาสำหรับงานช่าง แต่ละอย่างนะคะก็จะต้องปฏิบัติหรือว่าใส่ตามการทำงานของช่างนะคะ ก็อย่างเช่น งานเจียนะคะ ก็ป้องกันเศษกระเด็นเข้าดวงตานะคะ งานที่ป้องกันสารเคมี งานกลึง หรืองานเชื่อมนะคะ งานประเภทพวกนี้บางทีก็จะต้องมีฟิลเตอร์ หรือมีแว่นตาที่ป้องกันแสงนะคะ ในการเจียหรือการออกเหล็กอะค่ะสามค่ะ อุปกรณ์ป้องกันเท้า สำหรับอุปกรณ์ป้องกันเท้าก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะแบ่งประเภทของรองเท้าที่ป้องกันตามประเภทของงานช่าง ก็จะมีในเรื่องของงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ งานเหล็ก งานก่อสร้าง งานไฟฟ้า งานในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปนะคะ แต่ละประเภทเราก็ต้องสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันเท้าให้เหมาะสมนะคะ อุปกรณ์ป้องกันมือค่ะจะมีประเภทที่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นถุงมือกันสารเคมี ถุงมือสำหรับงานหนัก ถุงมือถักผ้าฝ้าย ถุงมือกันบาด ถุงมืองานเชื่อม ถุงมือสำหรับงานไฟฟ้า แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของถุงมือชนิดที่ใช้แล้วทิ้งเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นเข็มขัดนิรภัย สำหรับเข็มขัดนิรภัยนะคะ ก็จะใช้สำหรับงานช่างที่เกิดจากทำงานในสถานที่ที่สูง เอาไว้ป้องกันอันตรายจากงานที่สูงนะคะ อุปกรณ์ป้องกันหูค่ะ อุปกรณ์ป้องกันหูก็จะใช้ตามประเภทของระดับเสียงนะคะ ใช้สำหรับป้องกันเสียงไม่ให้ช่างนะคะ เกิดอันตรายนะคะ กระบังหน้าค่ะ สำหรับกระบังหน้าก็จะเป็นลักษณะพลาสติกสีใสๆนะคะ ถ้าสำหรับงานช่างทั่วไปก็จะเป็นประเภทของการป้องกันสะเก็ดของวัตถุนะคะ การป้องกันการกระเด็นนะคะของวัตถุหรืออุปกรณ์ต่างๆ การป้องกันละอองค่ะ แล้วก็จะมีกระบังหน้าเฉพาะสำหรับงานเชื่อมนะคะ ตัวนี้ก็จะมีฟิลเตอร์หรือว่ามีฟิล์มที่เป็นลักษณะของการป้องกันแสงที่เป็นอันตรายต่อดวงตาเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ หน้ากากกรองค่ะ สำหรับหน้ากากกรองนะคะ ก็จะเป็นการป้องกันช่างในแต่ละประเภทนะคะ ถ้าทำงานเกี่ยวกับฝุ่นก็จะเป็นลักษณะของการป้องกันฝุ่นละอองเข้าไปในตัวจมูกหรือในลมหายใจของช่างนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะของการใช้สารเคมีค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มการป้องกันให้ช่างได้รับความปลอดภัยให้มากที่สุดนะคะสำหรับเรื่องต่อมาค่ะ สีและสัญลักษณ์ของความปลอดภัย จะแบ่งออกเป็นสี่สีนะคะ สีที่หนึ่งค่ะ ก็คือสีแดง หมายความว่าตรงนั้นจะต้องหยุดหรือว่าห้ามทำนะคะ สีที่สองค่ะ สีน้ำเงิน หมายความว่าบังคับให้ต้องปฏิบัตินะคะ สีที่สามค่ะ สีเหลือง นั่นก็หมายความว่าเตือนนะคะว่าระวังมีอันตราย สีที่สี่ค่ะ สีเขียวนะคะ แสดงสภาวะที่ปลอดภัยค่ะ คุณครูก็มีตัวอย่างของสัญลักษณ์ความปลอดภัยมานะคะ สีที่หนึ่งนะคะ สีแดงนั่นก็หมายความว่าเครื่องหมายห้าม เราจะใช้สีแดงนะคะ ตัดกับสีขาวโดยที่มีสัญลักษณ์ที่ห้ามไว้นะคะ อยู่ตรงกลางค่ะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะ ก็คือใช้สีแดงตัดกับสีขาว มีสัญลักษณ์ตรงกลางเป็นสีขาวคาดนะคะ ก็คือหมายความว่าห้ามผ่าน สัญลักษณ์ที่สองนะคะ ใช้สีแดงตัดกับสีขาว มีโทรศัพท์เป็นสัญลักษณ์อยู่ตรงกลาง นั่นก็หมายความว่าในบริเวณนั้นห้ามใช้โทรศัพท์นะคะ สามค่ะ สีแดงตัดกับสีขาว มีบุหรี่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็หมายความว่าณสถานที่นี้ห้ามสูบบุหรี่ และตัวอย่างที่สี่นะคะ นั่นก็หมายความว่าตรงนี้นะคะ ห้ามสัมผัสค่ะ สัญลักษณ์เครื่องหมายบังคับ เราจะใช้สัญลักษณ์สีน้ำเงินตัดกับสีขาวค่ะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะ ก็คือต้องสวมหน้ากาก
อนามัย
สัญลักษณ์ที่สองนะคะ มีสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจอยู่ตรงกลางนะคะ หมายความว่าตรงนั้นหรือบริเวณนั้นนะคะ ให้ระวังค่ะ อย่าเข้าใกล้นะคะ สัญลักษณ์ที่สามนะคะ ใช้สีน้ำเงินตัดกับสีขาวโดยมีสัญลักษณ์เครื่องหมายรูปคนทิ้งขยะอยู่ตรงกลางนะคะ หมายถึงโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดค่ะ และสัญลักษณ์ที่สี่นะคะ ใช้สีน้ำเงินตัดกับสีขาว มีหมวกแก๊ปอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นสัญลักษณ์ นั่นก็หมายความว่าบริเวณนั้นต้องสวมหมวกนิรภัยก่อนนะคะ สัญลักษณ์และความปลอดภัยสีและสัญลักษณ์ที่สามนะคะ ก็คือสีเหลืองค่ะ ถ้าเราใช้สีเหลืองตัดกับสีดำนะคะ มีสัญลักษณ์อยู่ตรงกลางนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ มีสีเหลืองตัดกับสีดำ แล้วมีรูปรถยกอยู่ตรงกลางนะคะ นั่นก็หมายความว่าบริเวณนั้นนะคะ ให้ระวังรถยกค่ะ สัญลักษณ์สีเหลืองตัดกับสีดำนะคะ มีสัญลักษณ์สายฟ้าฟาดตรงกลางนะคะ สัญลักษณ์ที่สองหมายความว่าณที่ตรงนั้นนะคะ ให้ระวังค่ะ อันตรายจากไฟฟ้าแรงสูง สาม ค่ะ สีเหลืองตัดกับสีดำ มีสัญลักษณ์ตรงกลางเป็นกล้องนะคะ กล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี นะคะ หมายความว่าอาคารนี้มีระบบป้องกันภัยนะคะ สี่ ค่ะ จะใช้สีเหลืองตัดกับสีดำ มีประกายไฟอยู่ตรงกลางนะคะ หมายความว่าให้ระวังสารไวไฟนะคะ
สามจุดสี่ เครื่องหมายสภาวะปลอดภัย เราจะใช้สีเขียวตัดกับสีขาว โดยที่มีสัญลักษณ์อยู่ตรงกลางนะคะ สัญลักษณ์ทางออกฉุกเฉิน หมายถึงหากมีสิ่งผิดปกตินะคะ หรือมีเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัย ให้ทุกคนสังเกตที่สัญลักษณ์ทางออกฉุกเฉินนะคะ และมุ่งตรงไปที่สัญลักษณ์นี้นะคะ จะมีประตูทางออกที่สามารถพาเราไปสู่ทางออกด้านนอกที่ปลอดภัยได้ค่ะ สัญลักษณ์ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ หมายถึงก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติงานนะคะ หรือลงมือปฏิบัติงานไปแล้ว หรือแม้กระทั่งปฏิบัติงานเสร็จ ให้เราพึงระลึกถึงอยู่เสมอเมื่อเราเห็นสัญลักษณ์นี้นะคะ นั่นก็หมายความว่าเราต้องมีความปลอดภัยในการทำงานเป็นอันดับแรกๆนะคะ ไม่ว่าจะก่อนลงมือปฏิบัติ ขณะปฏิบัติ หรือปฏิบัติงานเสร็จค่ะ สัญลักษณ์น้ำสำหรับดื่มนะคะ สำหรับสัญลักษณ์นี้นะคะ เมื่อเราทุกคนเห็นนะคะ ก็หมายความว่า ณ จุดที่มีก๊อกน้ำอยู่ตรงนั้น เราทุกคนสามารถบริโภคได้ค่ะ
สี่ค่ะ สัญลักษณ์ที่ใช้สีเขียวตัดกับสีขาวนะคะ มีสัญลักษณ์โทรศัพท์อยู่ตรงกลางนะคะ นั่นก็หมายความว่าบริเวณนั้นมีโทรศัพท์ฉุกเฉินนะคะ ห้าค่ะ มีสีเขียวตัดกับสีขาวนะคะ มีกระเป๋าพยาบาลเป็นสัญลักษณ์อยู่ตรงกลางนะคะ นั่นก็หมายความว่าณบริเวณนี้นะคะ มีชุดปฐมพยาบาลอยู่ค่ะ อ่ะ เรามาทบทวนนะคะ สี่สีที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ สีที่หนึ่งนะคะ ก็คือสีที่เป็นเครื่องหมายห้ามหรือว่าหยุดนะคะ ก็คือเราจะใช้สีแดงนะคะ ตัดกับสีขาวนะคะ สีที่สองค่ะ ก็คือเครื่องหมายบังคับนะคะ หรือเครื่องหมายที่เราต้องทำตามนะคะ ก็คือใช้สีน้ำเงินนะคะ สีที่สามค่ะ เป็นเครื่องหมายเตือนนะคะ ก็คือจะเป็นระบุลักษณะสีเหลืองนะคะ แล้วสีที่สี่ก็คือสัญลักษณ์สภาวะความปลอดภัยค่ะ เราก็จะใช้สีเขียวนะคะ หลักการจำง่ายๆนะคะ ต่อมาค่ะ การเสริมสร้างความปลอดภัยในการทำงานช่างนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ต้องมีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงานให้พร้อมอยู่เสมอนะคะ ข้อสอง การมอบหมายงานค่ะ ก็คือต้องมอบหมายให้เหมาะสมกับตัวบุคคล หรือความชำนาญหรือทักษะเฉพาะด้านนะคะ ข้อสาม ในการปฏิบัติงานนะคะ จะต้องทำกฎทำระเบียบให้เป็นมาตรฐานนะคะ แล้วสี่ค่ะ ก็ต้องมีการสร้างจิตสำนึกนะคะ และความรับผิดชอบนะคะ ที่ดีให้เกิดขึ้นนะคะ ในตัวบุคลากรทุกๆฝ่ายนะคะ ก็จะเกิดความเสริมสร้างความปลอดภัยในการปฏิบัติงานช่างค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมนะคะ ในการเสริมสร้างความปลอดภัย กิจกรรมนะคะ ความปลอดภัยในการทำงานนะคะ หมายถึงการรณรงค์ การส่งเสริม การป้องกัน ตลอดจนการหามาตรการต่างๆนะคะ ในการลดหรือขจัดอุบัติภัยนะคะต่างๆ โดยที่ทุกคนนะคะจะต้องมีส่วนร่วม ซึ่งนะคะสามารถทำได้หลากหลายวิธีนะคะ เช่น มีการกำหนดขั้นตอนค่ะ ในการทำงานที่ปลอดภัย มีการให้ข้อมูลข่าวสาร มีการจัดอบรมนะคะ หรือว่าให้ความรู้ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยกับพนักงานทุกคนนะคะ การสร้างแรงจูงใจให้คนงานนะคะทำงานโดยยึดหลักความปลอดภัยนะคะ และจะอาจจะมีการจัดประกวดนะคะ ตามหัวข้อต่างๆ คุณครูก็ยกตัวอย่างเช่น อาจจะจัดประกวดในเรื่องของคำขวัญนะคะ ในเรื่องของหลักความปลอดภัย ความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย อาจจะให้เป็นรางวัลเป็นแผนกแผนกไปนะคะ แล้วก็ มีการจัดประกวดหัวหน้างานตัวอย่าง พนักงานดีเด่นประมาณนี้นะคะ มีการฝึกอบรมค่ะ มีการจัดประชุมนะคะ มีการตอบปัญหาชิงรางวัล มีการรายงานสภาพงานนะคะที่ไม่ปลอดภัย มีแผ่นป้ายนะคะ แสดงถึงสถิตินะคะในอุบัติเหตุ มีการจัดทำป้าย การรณรงค์นะคะ แผ่นป้ายความปลอดภัย มีตู้รับฟังความคิดเห็นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้พนักงานนะคะ ก็คือในเรื่องของการทัศนศึกษาดูงานค่ะ มีการจัดนิทรรศการต่างๆนะคะ มีการติดสัญลักษณ์นะคะของความปลอดภัย แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการของความปลอดภัยในระดับพนักงานไว้นะคะ หลักความปลอดภัยในการปฏิบัติงานก่อสร้างค่ะ มีป้ายและสัญลักษณ์ เตือนความปลอดภัยนะคะ ในการทำงานในบริเวณที่ทำงานนะคะ มีผู้ควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ตรวจสอบเครื่องจักรอย่างสม่ำเสมอนะคะ มีกฎระเบียบข้อบังคับให้ปฏิบัตินะคะ มีการจัดอบรมคนงานให้มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับความปลอดภัยค่ะ ใช้อุปกรณ์นะคะ ให้เหมาะให้ถูกกับประเภทของงานที่เราทำนะคะ ไม่ใช้อุปกรณ์ขนของนะคะ เกินกำหนดค่ะ เครื่องจักรนะคะ ต้องมีเครื่องป้องกันอันตรายจากการทำงานนะคะ ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ควรจะเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย และที่สำคัญนะคะ ต้องเชื่อฟังและปฏิบัตินะคะ ตามคำแนะนำของหัวหน้างานเราอย่างใกล้ชิดนะคะ มาในเรื่องต่อไปค่ะ ประโยชน์ของไฟฟ้านะคะข้อหนึ่งนะคะ ไฟฟ้าที่ให้ประโยชน์ในเรื่องของให้ความร้อนค่ะ ก็จะใช้เกี่ยวกับอุปกรณ์ของเตารีด ไมโครเวฟ หรือว่าหม้อหุงข้าวนะคะ สองค่ะ ในประโยชน์ที่ให้ความเย็นนะคะ ก็คืออย่างเช่นตู้แช่แข็งหรือว่าเครื่องปรับอากาศนะคะ สาม การให้ประโยชน์ในเรื่องของพลังงานกล เช่น พัดลม เครื่องซักผ้า หรือว่าเครื่องดูดฝุ่นนะคะ สี่ การให้อำนาจแม่เหล็กนะคะ เช่น หม้อแปลงไฟฟ้า หรือว่าลำโพงนะคะ ห้า ค่ะ การให้แสงสว่าง เช่น ไฟฉาย หลอดไฟนะคะ และ หก การให้ความสะดวกสบายกับพวกเรานะคะ ก็คือวิทยุ โทรทัศน์ หรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ สำหรับโทษนะคะ ไฟฟ้ามีประโยชน์ แล้วก็โทษก็มีเช่นกันนะคะ ในกรณีนี้นะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะ นั่นก็คือการที่เกิดไฟฟ้าช็อตและไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าช็อตนะคะ หมายถึงไฟฟ้าลัดวงจร คือสภาวะที่กระแสไฟฟ้านะคะ ไหลได้ครบวงจร โดยไม่ผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือภาระนะคะ ทำให้ความร้อนเนี่ยสูงจนเกิดเพลิงไหม้ และสำหรับความหมายของไฟฟ้าดูดนะคะ คือสภาวะที่ไฟฟ้านะคะ ไหลสู่ร่างกายลงพื้นดินนะคะ ก่อให้เกิดอาการเกร็งนะคะ ส่งผลทำให้เราเนี่ยอาจจะพิการหรือว่าเสียชีวิตนะคะ
ข้อ แปด ค่ะ อันตรายของไฟฟ้าต่อร่างกายมนุษย์ แบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือการสัมผัสไฟฟ้าโดยตรง คือการสัมผัสไฟฟ้าโดยตรงนะคะ เช่น สายไฟรั่ว เพราะฉนวนขาด แล้วเราเอามือไปจับนะคะ ลักษณะที่สองค่ะ การสัมผัสไฟฟ้าโดยอ้อม คือการสัมผัสที่ไม่ได้สัมผัสกับไฟฟ้าโดยตรงนะคะ แต่เกิดจากการสัมผัสอุปกรณ์ หรือสิ่งที่ติดกับไฟฟ้าโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ เช่น เมื่อมีสายไฟรั่ว แล้วพาดมาที่ราวตากผ้านะคะ เราไปตากผ้าแล้วเราไปสัมผัส ก็จะก่อให้เกิดอันตรายได้ค่ะ
สำหรับการป้องกันนะคะ การช่วยเหลือผู้ถูกไฟฟ้าดูดนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ อย่าใช้มือเปล่านะคะ แตะต้องตัวผู้ถูกไฟฟ้าดูดเด็ดขาดนะคะ สองค่ะ รีบหาทางตัดกระแสไฟฟ้าโดยเร็วนะคะ ด้วยการถอดปลั๊ก ปลดสวิตช์ หรือคัทเอาท์ หรือเต้าเสียบออกค่ะ สาม ใช้วัตถุที่ไม่เป็นสื่อไฟฟ้านะคะ เช่นผ้า ไม้แห้ง เชือกที่แห้ง สายยาง หรือพลาสติกที่แห้งสนิทนะคะ เขี่ยสายไฟให้หลุดจากตัวผู้ประสบภัยนะคะ สวมถุงมือยางค่ะ หรือผ้าแห้ง พันมือให้หนานะคะ ผลักดันหรือฉุดนะคะ ให้ผู้ประสบภัยนะคะ หลุดออกมาโดยเร็วค่ะ และข้อสี่ หากบริเวณนั้นมีน้ำขังอยู่นะคะ อย่าลงไปยืนในน้ำนะคะ ต้องเขี่ยสายไฟออกไปให้พ้นก่อนนะคะ หรือตัดกระแสไฟก่อนค่ะ หลักในความปลอดภัยในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะ ก็คือต้องติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานของการไฟฟ้านะคะ ตรวจสอบอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอค่ะ ตัดวงจรไฟฟ้านะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนฟิวส์ ตัดวงจรไฟฟ้าก่อนที่จะซ่อมแซม อย่าสัมผัสสวิตช์นะคะ ขณะที่มือเราเปียกนะคะ การเชื่อมต่อสายไฟฟ้านะคะ ต้องเชื่อมต่อให้แน่น ไม่ใช้อุปกรณ์การใช้งานที่ชำรุดนะคะ ไม่ควรซ่อมแซมเองค่ะ หากไม่มีความรู้ความชำนาญนะคะ หากติดตั้งเสาอากาศนะคะ ให้ห่างจากสายส่งไฟฟ้า ติดตั้งสายดินทุกครั้ง ไม่วางสายไฟนะคะ กีดขวางทางเดิน เลือกใช้สายไฟฟ้าให้เหมาะสมกับประเภทและชนิดนะคะ อย่าใช้ไฟฟ้าในการจับปลานะคะ ดึงตัวปลั๊กออกนะคะ โดยการห้ามดึงที่สายไฟนะคะ และเมื่อพบสิ่งผิดปกตินะคะ ถ้าเราไม่มีความรู้ความชำนาญให้แจ้งช่างโดยตรงนะคะการปฏิบัติงานที่ไม่ปลอดภัยค่ะ หมายถึงการกระทำของผู้ปฏิบัติงานที่ส่งผลนะคะ ให้ตนเองหรือว่าผู้อื่นนะคะ มีโอกาสเกิดเหตุหรือประสบภัยนะคะ แล้วก็เสียหายต่อทรัพย์สินการทำงานหรือว่าชีวิตนะคะ อาจจะเกิดจากสาเหตุต่างๆดังต่อไปนี้ค่ะ เกิดจากการขาดความรู้ความเข้าใจ การไม่ใช้อุปกรณ์ก็ป้องกันภัยนะคะ การขาดจิตสำนึกที่ดีค่ะ การดัดแปลงอุปกรณ์นะคะ ป้องกันภัยนะคะ การขาดประสบการณ์ค่ะ การเก็บวัสดุนะคะที่ไม่ปลอดภัย และการทำงานที่ไร้ขอบเขตนอกเหนือคำสั่งของหัวหน้างานนะคะสำหรับผลกระทบนะคะ ที่เกิดจากความไม่ปลอดภัยในการทำงานนะคะ ผู้ประสบเหตุนะคะ อาจจะประสบภัยแล้วก็ครอบครัวของตัวเองนะคะ ต้องบาดเจ็บเสียหายต่อทรัพย์สินหรือว่าเสียชีวิตนะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดความทุกข์และความไม่สบายใจ และอาจจะมีปัญหาต่างๆตามมานะคะสำหรับในด้านของเพื่อนร่วมงานค่ะ อาจสูญเสียกำลังใจในการทำงานนะคะ การทำงานก็จะมีประสิทธิภาพน้อยลงนะคะ ส่งผลต่อผลผลิตขององค์กรที่ลดลงนะคะ หัวหน้างานค่ะ ก็ต้องเสียเวลาในการสอบสวนหรือว่าสืบสวนนะคะ และอาจจะต้องมีการจัดอบรมพนักงานใหม่ที่เข้ามาแทนคนที่เกิดเหตุนะคะ ผู้ประกอบการค่ะ สูญเสียรายได้ไปกับการเสียหายนะคะ ทั้งค่ารักษาพยาบาลค่ะ ค่าซ่อมแซมเครื่องจักร อาจจะทำให้ตรงนี้ก็มีผลต่อด้านต้นทุนของกิจการนะคะ สังคมและประเทศชาติค่ะ มีภาพลักษณ์ทางเศรษฐกิจที่ไม่ดี ประชาชนนะคะ ก็สูญเสียกำลังใจในการทำงานนะคะสำหรับประโยชน์ค่ะ ที่ได้รับจากการทำงานที่ปลอดภัย ค่าใช้จ่ายลดลงค่ะ ผลผลิตเพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตของพนักงานก็ดีขึ้นนะคะ ผลกำไรของกิจการค่ะ เพิ่มมากขึ้น ลดการสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ ภาพลักษณ์ขององค์กรดีขึ้น และเศรษฐกิจของประเทศชาตินะคะ โดยรวมดีขึ้นค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะก็คือจะเรื่องของการปฐมพยาบาลค่ะสำหรับการปฐมพยาบาลนะคะ จะช่วยบรรเทาอาการบาดเจ็บของผู้บาดเจ็บนะคะ หรือผู้เกิดอุบัติภัยหรืออุบัติเหตุนะคะ ช่วยให้แพทย์นะคะ ได้ทราบอาการที่ถูกต้องเบื้องต้นก่อนนะคะ ช่วยวินิจฉัยอาการได้เร็วขึ้นนะคะ ช่วยให้ระมัดระวังอันตรายมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีความรู้ไว้ช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นนะคะ หลักการทั่วไปของการปฐมพยาบาลค่ะจัดสถานที่นะคะ ให้มีที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ไม่ควรอหรือว่ามุงกับผู้ประสบอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยนะคะ ประเมินอาการของผู้ป่วยค่ะ คลายเสื้อผ้านะคะ ให้ผู้ป่วยได้หายใจได้สะดวก ห้ามเคลื่อนย้ายนะคะ ผู้ป่วยขณะที่เราไม่แน่ใจในเหตุหรืออาการนั้นๆนะคะ ใช้ผ้ากดค่ะ ถ้าหากว่ามีเลือดออก ช่วยให้ผู้ป่วยนะคะ พ้นจากสภาวะอันตรายค่ะ ตรวจดูชีพจรและการหายใจค่ะและสุดท้ายนะคะ ก็จะนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลค่ะ หลักการง่ายๆนะคะสำหรับที่เราเรียนไปในวันนี้นะคะ ก็คุณครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และอาจจะบอกต่อให้ครอบครัวได้ทราบนะคะ แล้วนำไปใช้กันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน